กุ้งพลอยร้องไห้กลางสายฝนชาวเน็ตแห่เป็นห่วงหนัก เกิดอะไรขึ้น นักแสดงสาวกุ้งพลอยกนิษฐริน หรือชื่อเก่าติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้โพสต์คลิปตัวเองร้องไห้ขณะขับรถและยืนร้องไห้กลางสายฝน พร้อมติดแฮชแท็กไม่สนับสนุนการทารุณทรมานจิตใจทุกกรณีทำเอาแฟนๆและชาวเน็ตต่างเป็นห่วงหนักมากส่งกำลังใจให้เธออย่างล้นหลาม ประเด็นที่หนึ่งชาวเน็ตสันนิษฐานสาเหตุความเศร้า หลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับกุ้งพลอยทำให้เธอเศร้าขนาดนี้ โดยชาวเน็ตได้วิเคราะห์ถึงสาเหตุที่เป็นไปได้ อาทิ ปัญหาครอบครัว บางคนสันนิษฐานว่า อาจเกิดจากปัญหาในครอบครัว เนื่องจากกุ้งพลอยเคยมีประเด็นเรื่องความสัมพันธ์กับอดีตสามี ความเครียดจากงาน อีกมุมมองหนึ่งมองว่ากุ้งพลอยอาจกำลังเผชิญกับความเครียดจากงานในวงการบันเทิง ซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องเจอกับแรงกดดันสูง ปัญหาสุขภาพ บางคนก็คาดเดาว่ากุ้งพลอยอาจมีปัญหาสุขภาพที่ทำให้เธอรู้สึกเครียดและวิตกกังวล ประเด็นที่สอง ชาวเน็ตให้กำลังใจกุ้งพลอย แม้จะไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดแต่ชาวเน็ตต่างส่งกำลังใจให้กุ้งพลอยผ่านข้อความในโซเชียลมีเดีย อาทิ ปล่อยวาง หลายคนแนะนำให้กุ้งพลอยปล่อยวางเรื่องราวที่ทำให้เธอทุกข์ใจ เข้มแข็ง มีข้อความให้กำลังใจว่าความเจ็บปวดในวันนี้จะทำให้เธอเข้มแข็งในวันหน้า สู้ๆ หลายคนให้กำลังใจให้กุ้งพลอยสู้ต่อไปและเชื่อว่าเธอจะผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ ประเด็นอื่นๆ ความเป็นส่วนตัว บางคนวิพากษ์วิจารณ์การโพสต์คลิปร้องไห้ของกุ้งพลอย โดยมองว่าเป็นการเปิดเผยชีวิตส่วนตัวมากเกินไป การแสดงออก มีคนมองว่ากุ้งพลอยอาจใช้การโพสต์คลิปร้องไห้เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกของเธอ สรุป การที่กุ้งพลอยโพสต์คลิปร้องไห้กลางสายฝนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และความเป็นห่วง จากชาวเน็ต เป็นจำนวนมากแม้จะไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดแต่ชาวเน็ตต่างส่งกำลังใจ และให้คำแนะนำกับเธออย่างล้นหลาม